สวัสดีครับท่านผู้ชม เหรียญที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นเหรียญ หลวงปู่คำดี ปภาโส นะครับหลวงปู่คำดี ปภาโส แห่ง วัดถ้ำผาปู่นะครับ วัดถ้ำผาปู่ จังหวัดเลยนะครับ เป็นรุ่น สร้าง พิพิธภัณฑ์นะครับ รุ่นสร้าง พิพิธภัณฑ์ ปีพ.ศ. 2530 นะครับ อายุพระเครื่องถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 38 ปีแล้วนะครับนะ38 ปี นะครับ ท่านเป็นพระ ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ผู้คนจึง เคารพนับถือ แล้วก็เลื่อมใสนะครับ นะฮะ ชื่ออีกอย่างหนึ่งชื่อของท่านเป็นมงคลนามนะครับ คำว่า คำดีนะครับนะฮะ เป็นมงคลนามเลยครับนะครับ เดี๋ยวผมจะดูใกล้ๆนะครับ ข้างล่างจะมีชื่อกันนะครับ คำดี ปภาโสนะครับ หลวงปู่คำดี ปภาโส ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะตรงกลางจะมีรูปยันนะครับ แล้วก็ด้านบน จะมีคำว่า รุ่นสร้าง พิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็ปีพ.ศ. ที่สร้างเหรียญนี้นะครับนะ2530 นะครับ 2530 วัดป่านะฮะ วัดป่า วัดถ้ำผาปู่นะครับวัดถ้ำผาปู่นะข้างล่างนะครับจังหวัดเลยนะครับ วันนี้ผมขอจบการบรรยาย เรื่องเหรียญของหลวงปู่คำดี ปภาโส แห่งวัดถ้ำผาปู่จังหวัดเลยไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอท่านผู้ชม มีความสุขมีความรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน ในการประกอบ การค้าการขาย นะครับ ขอให้มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับสวัสดีครับ